มาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเลยครับ เกมนี้ Survive on Raft เอาชีวิตรอดบนลาแพปะเขาเรียกว่าอะไรแพ
แพครับ
ปะแพแพ
แพ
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 ไอ้บิ๊ก โอ้8 คนมา ดูกันว่าเราจะรอดไปกี่วันนะบิ๊กเข้ามายังมา8 คน 5คนแล้ว
เข้ามาแล้วครับ
5 คนแล้วมา น่าจะในได้หมดนะในไลฟ์มา รอบนี้จากไลฟ์หมดเลย5 คนไปเริ่ม พี่เล่นไม่เป็นเลยนะ ไม่รู้จะเล่นยังไง เอ้ยมีคนมีอาชีพแบบ Apex Predator กับอะไรอ่ะ First Spell โอเคครับ เริ่มแล้ววันที่1ฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ไหนก็อยู่บนแพนั่นแหละ แล้วเราทำอะไรได้บ้างครับ มีโหมดสร้าง มีอะไรเนี่ย loot อะไรอ่ะ loot catcher อ๋อ เป็นที่จับ เราต้องจับไปสักอย่างมาดิ จับอะไรอ่ะ
จับเศษขยะ
อ๋อนั่นไงขยะขยะนู่น ไกลๆตรงนู้นตรงนู้น ได้ปะ ถึงปะ จับจับเฮ้ยเกือบได้ละนิดเดียว
ลงไปในน้ำได้ปะ
เฮ้ยโอเคมีคนจับให้แล้วครับ ได้ของเฮ้ยของเพียบเลยของเพียบเราจับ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  โอเคอ๋อไม่ต้องจับเองก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะลอยมาหา ประมาณว่ามันเรือมันไปเรื่อยๆป้าตัวแพเนี่ย เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะปลูกข้าว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ข้าวนี่มันแล้วมัน pea shooter บิ๊กปลูก pea shooter มีซอมบี้หรอ
ปลูกพีชอะ เอาไว้ยิงปลาเปล่า
ก็แย่แล้วพี่ว่ายิงซอมบี้ เฮ้ยว่ายน้ำได้แล้ว
ซอมบี้อยู่แถวนี้ด้วยเหรอ
ว่ายน้ำได้ว่ายน้ำได้พี่เก็บมาละ โอเค wooden box เมื่อกี้ได้มาต้องนานแล้วกดยังไงครับ เปิดปะจิ้ม
กดเปิดเลย
Mystery Note how to play ทำการเก็บโลดเก็บอาหาร เอา ไอ้บิ๊กเกมมันติดลิขสิทธิ์เพลงเอาอะไรวะเนี่ยพี่อุตส่าห์ปิดเพลงแล้วมันบอกปิดได้บิ๊กมันเด้งขึ้นมาเป็นเพลงเลยชิบหายละเรียบร้อยลิขสิทธิ์กิน
อ้าว
น้องบิ๊ก ไอ้น้องบิ๊ก เฮ้ยเริ่มมืด เริ่มมืด เราสามารถ craft ไม้ได้นะครับ จากใช้ขอนไม้มาเป็นไม้4 อัน craft กระบองจากไม้ได้นะ พี่ขอ craft ไปแล้วกัน อ่ะ craft เรียบร้อยครับ ของมันจะอยู่ใน item ใช่ไหม
ใช่แล้วกดคราฟได้
เนี่ย 4 อัน แล้วก็กด craft กระบอง พี่ได้กระบองมาละนี่
กระบองได้กระบองแล้ว
เอาไปทำไมวะ อ่ะ พี่คิดว่าเราควรจะต้อง craft เจ้าพื้นที่นี้ใช่ไหม นี่ไงครับ plank ครับพื้น ต้องการไม้4 อัน แล้วก็ log 2อัน แล้วก็ต้อง craft torch โอ้ยโอเคโอ้ยเจ๋งเจ๋งรีบ craft พี่ดีมากเลย งั้นเราทำนี่ก่อนไป
พี่คาบค้อนอันหนึ่ง
crafting table เนี่ยกับแคมป์ไฟอาจจะต้องทำการย่างอาหารกินนะครับ แคมป์ไฟ wood ครับจาก wood เลย เริ่มจาก wood ครับเลย
ล็อก
ครับนี้
ต้องหาล็อกก่อนเนาะ
ครับถ่าน ครับโคยังไงวะ อาจจะต้องเก็บปะ มีโซดาด้วยอ๋อโอเคน้องเก็บอาหารมาได้เหรอรอเช้าครับรอเช้า มองไม่เห็นเลย อ๋อมันมีค่าความหิวกับค่าเลือดด้วยครับ Energy พลังงานของเรามีอยู่86อาหารนั่นเป็นของรวมหรือเปล่า ใช่ไหมบนเรืออย่างนี้บนเรือลำนี้
อาหารในตัวแยกครับ
อ๋อเหรอ
กินได้เลย
งั้นพี่ต้องลงไปหาถ่านดิ โอเคได้ละ เปิดกล่องเลย ได้หินเหล็กบูปินเอ้ยบูปินด้วย
เฮ้ยอันนี้มีกล่องด้วยกล่องทอง
พี่ได้บูปินแล้วขาด ไม้
Regular Chest
เฮ้ยเก็บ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 กล่องลอยมากล่องมาเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยกล่องกล่อง
เออได้แหละ
ได้โต๊ะคราฟแล้ว
เฮ้ยโอเคครับครับได้เลยใช่ไหม ตั้งดิ
ใช่
อ๋อได้แล้วโต๊ะครับ เราสามารถใช้โต๊ะครับได้นะ ครับทอสได้ครับแคมป์ไฟได้เอ้ยโอเคพี่ครับแคมป์ไฟ อ่ะพี่วางแคมป์ไฟก่อนนะ อุ้ยอะไรอ่ะ
ครับ
ไม่ยิงอะไรอ่ะ
มันยิงอะไรอะพีทมันยิงอะไรสักอย่าง
ฉลามเหรอ ฉลามฉลาม
เออฉลามอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่ายไปนู่นแล้ว
เนี่ยพี่มีแคมป์ไฟละ
มันวนไปวนมา
ฉลามเหรอ มันจะกัดเรือเราเปล่าเอ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้ยกัดกัดจริงด้วย
เออฉลามหรือ
เหมือนระเบิดอะ
เดี๋ยวฉลามหรือระเบิดเดี๋ยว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 เฮ้ยฉลามระเบิดเรือเปล่าล่ะ
คราฟอะไรต่อได้บ้างอ๋อต้องคราฟที่โต๊ะคราฟ
เราต้องทำอะไรที่ประโยชน์สิ life jacket เอ้ยเป็นเสื้อเนี่ยครับเสื้อแจ็คเก็ต ทำให้ลอยในน้ำได้
หาขวด4อัน
ใช่พี่ craft ได้แล้วอ่ะขวดเสียอันพอดีเลย craft ได้ละ แจ็คเก็ต อ่ะแต่ว่าถ้า craft ไปแล้วพี่ก็จะไม่นั่นนะ ไม่มีเสื้อ wooden pillar อุ้ยมันซะ craft บ้านเป็นชั้นสองได้หรอ mini boat เอ้ย เรือโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำเสื้อชูชีพก่อนกันตาย เราต้องมีเสื้อชูชีพ โอเค
โอ้คราฟเยอะๆแล้วเวลคราฟขึ้น
อ่ะฮะ item สวมใส่ก่อนครับ นี่ แล้วก็อุ้ยสร้างบ้านรัวๆเลยโอเคดีมาก พี่ขอกินข้าวก่อนนะแอปเปิล แอปเปิลกินแอปเปิล แค่นี้พอเดี๋ยวหิวมาก นี่ เฮ้ยพี่เสื้อแจ็คเก็ตอะทำอะไรได้เอ้ยลอยในน้ำได้เหมือนจะนานขึ้นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียแปลกๆตายเนี่ย
โอ้โอ้โอ้อ๋อมันมีของวาร์ปมา
อ๋อวันที่ 3เฮ้ยเจอเรือเจอเรือ นู่นน่ะไม่ใช่เจอเรือผู้ผิดเจอเกาะ ขึ้นเกาะปะ
ขึ้นเกาะได้ครับเรือได้ไหม
เออขับเรือขับเรือมา
หรือจะว่ายไปเลย
ตายเปล่านู่นจะตายนี่คนจะตาย
อ๋อโอเค เดินในน้ำมากๆฉลามเกิด
โอเคครับ เราขับเรือก่อนปะ Fishing rod ตกปลาได้ด้วยนะ แต่ต้อง crafting ระดับ2พี่ต้องมีเชือกก่อนนะครับเชือกยังไง เชือกกับวูด เชือกอาจจะคราฟไม่ได้ปะนะต้องตามหาเชือก เก็บของก่อนปะ ไกลเกินนั้นอ่ะโอ้ยปัญหาหน้าไปไหนปะเนี่ย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
กอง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 
เฮ้ยพี่ได้ shark meat อ่ะ เนื้อฉลาม เอาเรือก็ได้ 2คน
มีเนื้อฉลามในกล่องด้วยเหรอ
เรือนั่งได้2คนเอ้ย3คนไปเลยไปเลย พี่ <laughs> อยู่ด้านไป
เฮ้ยเอ้า โอ้อดเลยไปหาของในเกาะมาแล้วกัน
เอาอ๋อน้องยังไม่ไปน้องไม่ไปน้องรอ
อ๋อน้องได้เลยอีกอันหนึ่ง
โอ้เรือแตกเรือแตกเอาเรือแตก
เฮ้ยนี่นะ
เฮ้ยทำไมเรือแตกอ่ะ
เตือนเรือได้ละ
เฮ้ยทำไมเรือแตกอ่ะ
<chuckles> ไปแล้วเฮ้ยมันจะมืดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวทำไมไอ้คนขับเรือทำไมไม่ปล่อยเรือ โอเค
เอ้ามันมืดแล้วเหรอ
ได้ปะ
มืดแล้วเกาะหายปะเนี่ย เกาะหาย กลับบ้านกลับบ้าน
พี่จะ craft pickaxe ครับไว้เผื่อไปขุดแร่ แล้วก็ craft ขวาน craft ดาบ ฝนตกแล้วด้วย
เฮ้ยตีกับลิงอยู่
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอเคปาพี่ไปด้วยไปด้วยปา let's go ไหนบอกเกาะหายบิ๊กมั่วเนี่ยเกาะไม่ได้หาย
เออเกาะไม่หาย
เหมือนเรือจะจมเลย น้ำซึมเข้ามา อ๋อฝนมันตก ไม่ใช่น้ำซึมแค่ฝนตกครับ โอเคแล้วเสียงไมค์พี่มันเบาลงไปเนี่ยคุยไปแล้วเหมือนไมค์เบาลงไม่น่าเบานะ ไป
เสียงปกติ
เราขุดได้ไหม ขุด stone axe อันนี้ตัดไม้อะพี่แอกเฮ้ยขุดหินได้ ฟาด
เฮ้ยขุดได้ด้วยเหรอ
ฟาด ได้หิน ถ้าตัดนี่ล่ะได้ต้นไม้เปล่า
เฮ้ยตัดไอตัวข้างหลังนี่มุกดิ มันจะวิ่งลงน้ำไปแล้วอะ
พี่ขอไม้ก่อน พี่ขอเช็คอุ้ยมีฐานนี่ไงถ่านหิน
เอ้าเราวิ่งได้ด้วยนี่หว่า ก็เดินตั้งนาน
ใช่ใช่นี่ ตีถ่านหิน ฟาด มีแร่เหล็กปะเหมือนจะมีนะเราหลอมแร่ได้นะเดี๋ยวพี่เก็บแร่นี้ก่อนครับถ่านหินบิ๊กเดี๋ยวเราทำเตามั้งอาจจะต้องสร้างอุปกรณ์เหล็กขั้นต่อไปมาช่วยพี่หน่อยนะครับเก็บตรงนี้ข้างหลัง
ได้ครับ
ถ่านหิน เฮ้ยมืดละ ต้องกลับบ้านปะ
ตอนนี้ยังปะ
เกมต้องอยู่ข้ามคืนได้เลยครับเฮ้ยเสียงอะไรอะ เหมือนเสียงใครยิงธนูเฮ้ยเสียงใครยิงธนูอะ
ไม่มีด้วยเหรอ
ใช่ เฮ้ย skeleton มี skeleton ด้วยอ่ะ
อ๋อเสียงเกลตันโอเคเกลตัน Minecraft นี่เฮ้ยซอมบี้ก็มี
<laughs> ปัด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  ปัดแล้ว skeleton ตาย
โอ้ยโดนกัดโดนกัด ซอมบี้ซอมบี้
ไหนไหน
เอ้ยเรียบร้อย
โดมันนะโดมันเนี่ยอันนี้ถ่านหิน ขุดไหม
ขุดเลยขุดเลยมีไม่มี
งั้นพี่ป้องกันพี่หน่อยพี่ขุดให้
ได้ครับ
เฮ้ยน้องมาทิ้งเราแล้วเปล่าวิก
เรากลับไปที่เรือไหม
มีเรือไหมอ่ะพี่ไม่มีเรือ
เออบิ๊กก็ไม่มีเรือ
มีป่ะเรือ ตัวละเราโดนทิ้งแล้วป่ะน่ะ
แต่บิ๊ก คราฟโต๊ะคราฟแป๊บนึง
ครับได้เปล่าไม่ให้เกมไม่ให้ครับนะฮาเลย มันให้ครับบนแพเดียว
คราฟได้วางได้หรือเปล่า วางไม่ได้วะ
เอ้ยสวยแล้วกลับไม่ได้ <laughs> ฮ่าโดนทิ้งบนเกาะแล้ว จะรีบตัดไม้แล้วรีบขึ้นไปเลยครับพอละวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะต้องรีบกลับครับ
บิ๊กขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเลย
เฮ้ยอันนี้มีวัวด้วยเอ้ย มีไก่มีวัวมีหมู เนื้อหมูปิวเนื้อหมูจมน้ำ ฉลามมา พลาดทีเดียวตายหมดเลยโคตรโหด
มาที่เรือดิบุ๊กมาที่เรือดิ
ไปไปไป
อ่ะ โอ้
อันนี้ไก่ดิบ อ่ะมาถึงแล้วเอ้ยเอ้ยฉลามฉลามพี่คนเดียวระวัง เฮ้ยฉลามกัดฉลามกัด
กระโดดกระโดดขึ้นมา อ๋อน้องตีฉลามตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<chuckles>
ฉลามกัดโคตรแรงกินน้ำก่อนไม่ใช่กินน้ำดิกินข้าว มั่วหมดแล้ว มาเรากลับมาถึงบ้านมี pea shooter อันเดียวที่ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้ยิงนั่นได้ อ๋อเราเอาอาหารมา cook ได้ตรงนี้ อ่ะ cook ไป กด item drop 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 เนี่ยเนื้อดิบ เนื้อหมูดิบ อย่ากินดิบนะเดี๋ยวเป็นโรค ใครกินอะไรกินเลย
อันนี้เนื้อวัวดิบ
ใครกินอะไรกินเลยพี่ drop ให้ละ
โอ้บวกเยอะเนี่ย
ต้องคอยกินไปเรื่อย เราอยู่ที่บ้านตอนนี้เรามีแอปเปิลเฮ้ยคนป่า
เฮ้ยโอ้โหมันขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่คนป่าเอ้ยชนเผ่าเลยนะ
มันเผาทะเล
ชนเผ่าทะเลเออมนุษย์ทะเล
เอ้ยกลับบาดาลไป
โจรหรอไม่ใช่ชนเผ่าทะเลมันคือโจรเว้ย เฮ้ยอะไร net catcher นี่ดี เครื่องจับปลาปะลองดู
อ๋อมันคือแหครับ
แฮ่ แฮ่
บิ๊กเอา item catcher เดี๋ยว
plank window plank door เราสร้างบ้านได้นะ wooden plank pyramid key เดี๋ยว มันต้องมีพีระมิด key ด้วยปะ เข้าพีระมิดได้ นี่ บิว โอ้ที่จับเหรอ
โอ้เกาะจม เกาะค่อยๆจมจมไปแล้ว
นี่ ทำตรงนี้ Item Catcher เฮ้ยหรือมันเป็นตัวจับกอง ใช่ป่ะเนี่ยเดี๋ยวเราดูนะ แล้วก็
ใช่ตัวจับกล่อง
เรา สร้างอะไรได้เพิ่ม
เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะฉลามมาฉลามมา
เฮ้ยมันกินอะ
ฟาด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  เออต้องวางที่ไม่มีฟลอร์อ๋อไม่มีพื้น ลงไปทะเลอย่างเงี้ยเหรอ เอ้าเป็นทางลงทะเลพี่โคตรแปลกเลย อ๋อโอเค
อ๋อพื้นสำหรับลงทะเลเหรอ
ใช่ป่ะมันบอกว่าต้องมีพื้นห้ามมีพื้นตรงนี้อ๋อไม่ได้ไม่ต้องวาง มันถือว่าเป็นบันไดขึ้นต้องวางฟลอร์รอบๆมัน โอเคอย่างงี้ดูดิ โคตรแปลกเฮ้ยคนปลา คนทะเลคนทะเล
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ Aquaman คนทะเล
โจรสลัดคนทะเลอ่ะ มันไม่มีคีบโจรสลัด
เฮ้ย เอ๊ยระเบิด เออมัน drop เป็นเนื้อวัว
อ๋อมันมีวัวติดมาไง อันนี้ฉลามฉลาม
นึกว่าจะ drop เป็นเนื้อคน <chuckles>
เฮ้ยพี่โดนตีโดนตีฉลามฉลาม
เอ๊ยเนื้อฉลามอร่อย
ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับใครที่เพิ่งมาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะ หรือไม่ก็รอเข้าไปโหวตนะครับตอนนี้เราเล่นเกมในโหวตเล่นที่อันดับ1คือ Dandy's World นะเล่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะมาดูก่อนว่าจะเล่นอะไรต่อนะ จากอันดับที่โหวตมันมีอีก4เกมที่เหลือนะเดี๋ยวดูก่อนจะเล่นอะไรดี ตัวนี้ Stone Axe Stone Sword โอเคใช้ดาบ ฟาดเพียฟาด โอ้ เฮ้ตัวแตก
อ๋ออันนี้ถ่าน
วัวมันหน้าตาเหมือนหมาเลยอะ เหมือนหมาไอ้นั่นอะหมาลายจุดอะ เคยปะ
ใช่ ลายมันเยอะเกินอะมันดูแปลกตาเปล่า
เฮ้ยตัวอะไรวะยิงพี่ตัวอะไรวะ
Skeleton เปล่า
โอเคมันยิงไม่โดนหรอกมันอยู่ข้างล่างจมน้ำ อ๋อโอเคเขาบอกเหลืออีก2 วันได้ใบไม้มาด้วย เราต้องหาวิธีคราฟไอ้นั่นมาครับเชือก
เฮ้ยเออว่ะเราต้องตีไก่เอาขนเปล่า
ใช่ ทำธนู
โอ้ขนปลิวไปนู่นเลย เอจอดลง
เฮ้ยเฮ้ยมนุษย์ปลาอ้า
เฮ้ยๆๆ
ไอ้มนุษย์ชนเผ่า ไอ้ชนเผ่าโจรสลัด
เอ๊ยได้เนื้อมันเอามากิน
ไปช่วยน้องช่วยน้อง
กินเลยอะ ตัวอะไรอะ
ก็ชนเผ่านั่นแหละอ๋อมันได้รอทูน่าเฮ้ยมันจับปลาต่างหากไอ้บิ๊กไม่ใช่กอง
อ๋อนี่ปลูกแอปเปิล
หรือมันได้กล่องด้วยแต่มันได้รอทูน่านะเมื่อกี้ทูน่าดิบของยาวเป็นแถบเลยดูเซ่สร้างเตาเผาได้ปะ
อ้าวเหรอ
เตาเผาบิ๊ก มีไหม
เตาเผาเบี้ยงสร้างไม่ได้ครับ
ไม่มีไหมมันมีไหมอะ Trash can กล่องขยะถังขยะ Play tool คืออะไรอะอุปกรณ์ Catcher flag เข็มทิศ Pyramid key no danger if we can hit it far ปืนเนี่ยเลย อัปเกรด blueprint blueprint ไม่พอ crafting ระดับ3 เอ้า
ครับวิ่งเวล3
ครับ iron sword ได้ โอเค ครับ spike bow ไอ้ spike boot กับดักน้ำเฮ้ย โอเค ครับนี่ได้แล้ว ธนู หาไปก่อนเลย ลอง spike boot ดิ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่หัวใจพี่เปี้ยนตึกตักตึกตักเลย
เฮ้ยมันมาแล้วบุ๊กเฮ้ยมนุษย์ฉลาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอเคน้องทำเตาเผาให้ละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ฟาดแม่งฟาดแม่ง
ดูดิ
ตัวอะไรอ่ะ
มนุษย์ฉลามเหรอ
โอ้ยฉลามปีศาจฉลามปีศาจ ว้าปิว
โอ้ยไฟจะแตก เฮ้ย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 
พี่ชูเตอร์อย่าพังนะพี่ชูเตอร์
เฮ้ยฉลามมา โอ้
ลุมฟาดมันลุมฟาดมัน
ย
ว้าพี่ปิว โอ้โหเฮ้ยมีไอ้นี่พี่บุกอีกโจรสลัด มนุษย์ปลาโจรสลัดโอ้โหรวมกันยับเลย
โอ้มันบุกเยอะจังวะ
เฮ้ย achievement unlock อะ Nightmare of Ocean
เออได้จริงด้วย
โห พี่ชูเตอร์พื้นแตกนะ
โอเคเดี๋ยวมาซ่อม
พี่ได้ธนูมาแล้ว โอ้โหบิ๊กยับเลยอะ
เฮ้ยตัวคราฟแตกไปอันนึงเลยอะ
ใช่ปะใช่ปะ โอเค
นี่อย่างดีไปคราฟนี่ไว้
ว่าแต่เราเอาแร่มาทำยังไงนะพี่จะลองเอาแร่ดิบ นี่ไอ้กินแอปเปิลก่อนไม่ใช่ โอเคอันนี้ควิดไว้ก่อน พี่จะเอาแร่ดิบเทลงมา stone raw iron นี่ปะดอก นี่ปะ อู้หลอมทีเดียว
โอ้โห เบี้ยวหลอมด้วย
หลอมไปให้หมดเลย แล้วก็จะได้แร่แล้วก็เอาไปทำอุปกรณ์ได้อุ้ยแร่เพียบเลย iron โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอกินข้าว สเต็ก แล้วก็เอา iron มา craft ดาบ โอ้โหเมื่อกี้มันตัวอะไรวะหน้าไอ้สัตว์ประหลาดนั่นน่ะ เรือเราระเบิดแน่
เอ้ยโดนต่อย
ไป เดี๋ยว เราน่าจะใกล้เปลี่ยน map ตอนนี้พี่ขอซัดโอ้โห เราไม่ได้นั่นเลยอยู่ดีก็มาอะไรเนี่ย พี่แค่ไปดูแป๊บเดียว
เฮ้ยเรียบร้อย
สร้างการป้องกันก่อน แป๊บเดียวมาแล้วตัวอะไรปะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นเกาะไหม
ใช่ครับ
เหลือแค่1วันในการสำรวจป่ะไปสักแป๊บหนึ่งหูเกาะใหญ่มากเฮ้ยมีแร่เหล็กด้วยแร่เหล็กแร่เพชร
โอ้โฮ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเลยไปเลย
มีใครมาป่ะ เกาะไอเรือเรามี2ลำนะไปได้อีกคนหนึ่ง
ครับ
ลำนู้น ไปเดี๋ยวเราไปก่อน พี่ต้องการแร่เหล็กโอ้โหสารพัดแร่ <laughs> ดูเกาะทางขวาดิมาช้าไปอ่ะแร่เยอะเกิน ไม่ได้เก็บเลยอดเลย รีบกล่องรีบกล่องโอ้ไปต้องละ ไปทางซ้ายนะขึ้นไหมมีต้นไม้ใหญ่ ไป มีตัวอะไรบ้างเกาะ
เหมือนจะยัง มีอะไรวะน่ะตัวเป็นน้ำๆด้วยธาตุน้ำเหรอ เออมันจะตีเราแล้ว
เฮ้ยผีน้ำผีอุ้ย monster เต็มเกาะ
โอ๊ยโอ้โฮเต็มเลย monster ธาตุน้ำเหรอโอ๊ยโอ้โฮ
โอ้ติด
พวกนี้มันตีกันเองด้วยเหรอ
วิญญาณผีน้ำ
มองยากด้วย
ตีแม่งหมดอ่ะ อ๋อมันเป็นไอ้นี่ specter อ่ะวิญญาณอ่ะอุ้ยมันตีเราแรงมากเลือดเหลือนิดเดียว
อ๋อวิญญาณ
โอ้ตีโคตรแรงเลย
เออเลือดเฮ้ยจะตายจะตาย
Cooked chicken คือน้องตี
เก็บเลยพวกนี้อะไรวะเนี่ยมานาคริสตัล
อะไรไม่รู้มาเพียบแร่ขุดไม่ได้ดิแร่มันอยู่บนเนี้ยจะไปขุดยังไงอะ
โอ้โดนยิงโดนยิง
ต้นไม้นี่ตัดได้ปะต้นไม้ยักษ์ stone axe อุ้ยตีได้ แต่ไม่สะเทือนเลยว่ะ
บิ๊กสะเทือนด้วย <chuckles> ยืนอยู่บนนี้แล้วโดนสะเทือนเฮ้ยมันมาคุณบุ๊กอะไรเนี่ยเอลฟ์เหรอโอ๊ย
ไข่วะเนี่ย ไอสุดหล่อ
มาเต็มเลยอะ
ไอหน้าหล่อ
หล่อโอ๊ย เวลขึ้นด้วยเวลอัป
เนี่ยจะขุดแร่ขุดยังไงเนี่ย มันอยู่สูงอ่ะขุดไม่ได้ ทำบล็อกได้เออมันวางบล็อกได้ปะ บันไดไม่ได้หรออ๋อมันไม่ให้วางนอกแพ โอ้
ใช่อันนี้จะไปไงก็ไม่รู้อะ
ตกแต่งเปล่า ปาเราหาเรือก่อนไหมมันน่าจะมืดแล้วเราจะต้องกลับบ้านแล้วครับ หาเรือนะ
ได้ครับ
ไปขึ้นเรือครับ มันจะมืดแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปกลับบ้านกัน
พี่กำลังวิ่งไป
พี่รอที่เรือแล้วนะ ใครตกเรือไม่น่านะวิ่งไปผิดที่เรืออยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ้าว อ๋อนี่ไง
จอกเรือแล้วจอกเรือแล้วลงลงลง กลับบ้านมืดพอดี เอ้ยเอ้ยเราขุดแรกอย่างงี้ได้ปะลองตีดิลองตีดิ ได้ปะได้ปะ
Iron Pickaxe
เออลองตีลองตีดิ
เออขุดไม่ได้อะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ถูกทางปะพี่ซูมออกมองนะโอเคเจอละ
ไม่ใช่อะนั่นมันเกาะอะไรวะน่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใช่ใช่เรือเราเรือเราใช่เรือเราถูกแล้วไอ้บิ๊ก
เฮ้ยหรือมันบ้านเรา อ๋อโอเคเรือเรา
มันใหญ่จะเป็นเกาะแล้วอ่ะ
เราปลูกไอ้ต้นมะพร้าวไว้นี่หว่า
ใช่ดูเป็นเกาะใหญ่จัด
ใช่
เราต้องการแร่เหล็กครับใครมีแร่เหล็กเอามาหลอมได้เลย คนนัด รอบีฟ เครื่องกรองน้ำเอ้ยต้องการแคคตัสอันนึง
สกายโอเค
stone floor ชั้นหิน
อ๋อ
stone wall stone stair อ๋อของระดับหินแล้วครับ wood bed Coconut อะไรวะ coconut seed pack ถ่านกับ coconut 12 อัน แร่ amethyst plant pot ที่ปลูกพืช coconut เอ้ย cannon ด้วยไม่ใช่ coconut great sword โอ้ย arrow ต้องการแคคตัสสเต็กเอา iron มาแลกโคตรแพงเลย มีรังนกอ่ะ bird nest เอ้ยดีใช้ทองกับ feather ไม่แลกแหละ อุ้ยฉลามอุ้ยฉลามฉลามเฉียว โอเค งั้นก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกมเอาชีวิตรอดบนเกาะนะครับ เออเอาชีวิตรอดบนแพ <laughs> มันจะกลายเป็นเกาะใหญ่แล้วเนี่ย ถ้างั้นถ้าใครอยากเล่นเนี่ย เดี๋ยวพี่ทิ้งรายละเอียดคลิปไว้นะ แล้วก็อันเนี้ยมันคือ Survive on Raft หรืออะไรนะ เอาใหม่ทีนี้ชื่อ map
Survive on Raft ครับ
โอเคครับ มันกลายเป็นเนี่ยละเกาะยักษ์ละ ถ้าใครอยากให้พี่เล่นเกมนี้อีกนะครับ หรือว่าอยากให้เล่น Roblox แบบไหนเนี่ย คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย ไปเดี๋ยวเราย้ายไป map อื่นกันแล้วครับ ไปแล้วสวัสดีครับ
ไปแล้ว
ไปไป